สวัสดีครับอันนี้ครับ เป็นลูกปีแรกเลยนะครับ นี่คือ บ้านผมเรียกสมกุ้งใหญ่ครับ แต่ตอนผมซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขม่าภูพานนะครับเขม่าภูพาน ที่ว่าเวลาซุกเราจะสีม่วงๆนะครับ อันนี้ลูกดิบมันนะครับ อันนี้ปีที่4นะครับ เป็นลูกปีที่3นี่ก็คือ ปีที่3เป็นดอกเป็นลูกแล้วก็ร่วงครับ แต่ปีนี้เป็นลูกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งไม่เป็นนะปลูกพร้อมกัน4 ปีครับเพาะจากเม็ด นี่ครับ เปรี้ยว ทำกินกับพริกเกลือนี่โอเคเลยครับเนี่ย แต่ผมมามันยังไม่แก่ครับถ้าเกิดมันซุกมันแก่แล้วมันจะเป็นน้ำดำแดงๆนะครับ เหมาะสำหรับ ทำไวน์ได้ กินก็เป็นพริกเกลือกินกับพวกพริกเกลือกินอะไรได้นะครับเนี่ยอันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวเดี๋ยวกินให้ดู โอ้ โอ้ เดี๋ยวถ้าเกิดผมกลับมาทันนะถ้าเกิดผมได้มาช่วงจังหวะมันซุก ผมจะเก็บลองเก็บดองกับเหล้าขาวดู ว่ามันจะเป็นยังไง ดองเหล้าขาวดูครับ ดองมันพวกเอาสับปะรดดองเหล้าขาวอะ หน้ามันจะเป็นสีดำๆม่วงๆนะ แต่เปรี้ยว เนี่ยครับ ปีนี้ดกนะครับเป็นปีแรกที่ว่าดก เดี๋ยว ถ้ามาเดี๋ยวเก็บไปให้ เพื่อนๆอยู่โรงงานกินโอเคครับยังไงฝาก ติดตามครับผลไม้ที่ปลูกไว้ ปลูกเราเป็นลูกก็ได้กินก็ ดีใจครับที่ว่าได้เห็นผลไม้ที่เราปลูกเป็นลูกเนาะโอเคครับไงฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ